เหตุการณ์ที่สำคัญถัดมานะฮะก็คือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยอยากจะฝากนะครับว่าอเมริกาเป็นประเทศแรกที่นะจัดเก็บภาษีจากกำไรสุทธินะที่เป็นประเทศแรกของโลกเลย แล้วบ้านเราล่ะ นะ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เราก็เปลี่ยนแปลง นะตามวิถีของโลกนะ โดมิโนตัวแรกครับนะตัวแรกนั้นล้มนะที่อเมริกา โดมิโนตัวถัดไปถัดไปจนถึงประเทศไทยครับเป็น สิบห้า ปีถัดมานะเรามาเก็บภาษีบนกำไรสุทธิกันเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นก็เป็นหลักกิโลเมตรแรกนะครับที่เราจะ ต้องทำความเข้าใจสำหรับนักบัญชี โดยเฉพาะนักบัญชีภาษีอากร Tax Accountant นะครับ นะวันนี้ก็ถือเป็นวันสำคัญแล้วทางสภาวิชาชีพก็สถาปนาวันนี้ขึ้นมานะครับให้เป็นวันนักบัญชีภาษีอากรไทยนะ